ณบ้านของสองตายาย ที่อยู่ไกลแสนไกล อยู่ริมชายป่า
ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีตาและ
ตาเอ้ย
ยาย อาศัยอยู่ในป่า ทั้งคู่ทำสวนและเลี้ยงไก่ เช้าวันหนึ่ง ตากับยายไปป้อนข้าวเปลือกให้แม่ไก่
กุ๊กกุ๊กมากินเร็วลูกเอ๋ย จะได้โตไวๆ
แต่ระวังนะกินแล้วจะเป็นห่าน
เป็นไก่ไม่เป็นห่าน
เช้าวันต่อมา ยายได้ยินเสียงปักแปกดังออกมาจากเล้าไก่
ตา ฉันได้ยินเสียงแปลกๆออกมาจากเล้าไก่ ตาไปดูกับฉันหน่อยสิ
เสียงเหมือนใครกำลังคุยโทรศัพท์ ห้าจี กับหนอนเลยนะ
นี่ ห้าจี ซะด้วย
เมื่อตาและยายไปถึงเล้าไก่ พวกเขาก็ต้องแปลกใจ
แปลกใจ
แปลกใจ ครูภาษาไทยเข้าด่วน
โอ้โห นี่หรือลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ด น่ารักจริงๆเลย
น่ารักจริงๆเลย โตขึ้นอาจเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไก่ตัวจิ๋วก็ได้นะ
นี่อินฟลูเอนเซอร์ซะด้วย
อ๋ออ๋อ
เช้าวันต่อมา
หลายวันนะ
ขณะที่ตากำลังเดินไปเก็บผักที่สวน เจอพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่จึงเข้าไปกราบท่าน
ท่านมานั่งทำไมตรงนี้อยู่คนเดียวไม่กลัวผีหรือ
อาตมาไม่กลัวหรอก เพราะอาตมามีบุญเยอะจะตาย ผีน่ะต้องกลัวอาตมาต่างหาก
เออ โอ้
งั้นเดี๋ยวหาอาหารดีๆมาถวายท่านนะ
ขอบคุณนะโยม สาธุ ขอให้ได้บุญเยอะๆ
เมื่อกี้ตอนเดินกลับบ้านฉันเจอพระสงฆ์รูปหนึ่งจึงเข้าไปกราบท่าน
จริงเหรอตา แล้วท่านมี ไวไฟ ไหม เราจะได้ทำบุญออนไลน์ด้วย แล้วก็ใช้คนละครึ่งด้วย
โอ้โหใช้หลายอย่างเหลือเกิน
ท่านน่าจะไม่มีหรอกท่านคงจะลงทะเบียนไม่ทัน งั้นพรุ่งนี้เราทำอาหารไปถวายท่านกันดีไหมยาย
ก็ดีนะตา แต่แปลงผักของพวกเรายังไม่โตเลย เอาพวกลูกเจี๊ยบไปแทนไหมล่ะ
เออ แม่ไก่ก็พร้อม แต่กลัวท่านจะถามว่านี่กินได้ไหม
แม่ไก่ได้ยินบทสนทนาทั้งหมด รู้ชะตากรรมชะตา
ชะตากรรมชะตากรรม
ชะตากรรมของตัวเองจึงเรียกลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดมา
ลูกๆ ถ้าแม่ไม่อยู่อย่าลืมจ่ายค่าไฟด้วยนะ
แล้วแม่จะไปไหน
แม่จะไปตอบแทนบุญคุณตากับยายน่ะ เป็น เค เอฟ ซี โปรวันอังคารน่ะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ปัญญาดาเขารู้
เช้าวันต่อมา ตาจับแม่ไก่ออกจากเล้าโยนเข้ากองไฟ
ไอ้นั่นเขาเรียกว่าจับเลยใช่ไหมน่ะ
ลูกเจี๊ยบทั้งหมดตกใจร้องไห้พ่อไก่ก็ร้องไห้ อยากกระโดดตามเข้าไป แต่ลูกเจี๊ยบ ห้ามไว้ทัน ลูกเจี๊ยบทั้งหมดกระโดดเข้าไปในกองไฟตายตามแม่แต่เดี๋ยวก่อน
เรายังไม่ได้ส่งชา เรายังไม่ได้ทำ challenge ส่งคลิปนี้ไปเติมไฟกันเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนขอจัดทรงผมก่อนเดี๋ยวหัวฟูเดี๋ยวไม่ขึ้นฟีด
ไปดื่มไก่ เค เอฟ ซี แฮ่ไปกินไก่ เค เอฟ ซี กันแฮ่
ถูกแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋า ถ้าติดเทรนด์ขึ้นอันดับหนึ่งแม่จะเห็นจากสวรรค์ไหม
เร็วสิ เร็วสิ ใครถือกล้อง เดี๋ยวฉันจะพูดเปิดคลิปนะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องเจี๊ยบเจ็ดเจี๊ยบ Channel
เอ้าแสงไฟได้แล้ว ฉันจะเต้นต่อประกายไฟระเบิดพอดีดูลังกาแน่นอน
แท็กพี่ๆอย่าลืมเติมไฟด้วยนะแฮชแท็กลูกเจี๊ยบสายแดน แฮชแท็กถ้าไม่อยากเติมไฟก็ไม่ต้องเติม
แล้วลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดก็พูดพร้อมกันว่าติดตามพวกเราด้วยนะ
ติดตามพวกเราด้วยนะ
ถ้าไม่ตายก่อนจะลง part สอง
ถ้าไม่ตายก่อนจะลง part สอง
แล้วลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดก็กระโดดเข้าไปในกองไฟ และตาก็จะได้จับไปทำนักเก็ตโบวันอังคาร
โอ้โห
ด้วยความกตัญญูในครั้งนี้ ทำให้ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวกลายเป็นดาวลูกไก่ทั้งเจ็ดดวงส่องแสงระยับระยิบในยามค่ำคืน
ส่องแสงด้วย
ซึ่งแสดงให้เห็นถึง ความกตัญญู ที่แม่ ที่ลูก
แม่มากลูกมากเอานะ
ที่ลูกมีต่อแม่
ชัยวัฒน์ส่งไป
เฮ้อแม่ไก่ไม่อยู่แล้วเหงาจังเลยไปหาแม่ไก่ตัวใหม่ดีกว่า
ชัยวัฒน์ไม่
พร้อมพร้อม ยังไม่พร้อมครูประจำชั้นบอก
ยิ้มแย้มมายืนทำไมข้างหน้า
ก็เอ๋ยก็ไก่ ขอไข่ไก่เล้า ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง ขอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใจดี ก็เอ๋ยก็ไก่ ขอไข่ไก่เล้า เรื่องเก่าที่เราเถียงตอนเข้านอน เราสองไม่ยอมอะไรเกิดมาขึ้นก่อน แล้วเธอก็งอนฉันจึงเล่นกูไก่ จับจีบขยับมา ลงตรงตรงกลางวางนิ้วนางกลางนิ้วเดินเดินไวไปแล้วล้มลงตรงข้างตัวตรงหัวไหล่แล้วเดินไปไกลสักนิดและจะเดินไปสักนิดจนเคลื่อนไปคลายลงมาจับจีบขยับมาล้มลงตรงขากูเดินเข้ามาแล้วพับดูที่หัวเธอแล้วค่อยไปจับท้ายถอยออก เธอรู้สึกว่าฉันเธอและฉันจะลอง สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่แดนสูง นักเรียน ป ห้าทับสอง น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตราบนิรันดร์ ขอบคุณครับ